คุ้มคุ้มบ้านพร้อมที่ดิน1ไร่1งานมาในราคาเพียง2,200,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะคุณผู้ชมแต่งชุดอย่างนี้นะคะบอกได้เลยว่าเรามารับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะ
นี่เผื่อว่าใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะนี่ให้มาดูบ้านหลังนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม
<laughs> ขึ้นต้นก็ขอขายเลยนะ
โคตรคุ้มเลย
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันคุ้มจริงๆ1ไร่1งานแล้วแถมยังได้บ้าน2หลัง
โอ้โหเป็นไง
บ้านสร้างด้วยนะไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์
นี่เห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังไหม
นี่เดี๋ยวในบ้านเดี๋ยวพาดู
ได้ครับ
หน้าถนนก็พาดูนี่ค่ะติดถนนเส้นนี้เลยนะคะเส้นถนน 4022 ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
นี่ นี่โอ้โหสวนกว้างๆเลย นี่มีรั้วรอบขอบชิดให้เรียบร้อย
ใช่
น้ำประปามีนะนี่มีหลักฐานไฟฟ้ามี
ครบ
ครบเครื่องนี่
แล้วก็ทิศที่เรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยคือทิศตะวันออก แล้วก็นี่อีกนิดนึง ด้านหน้าบ้านเรามีภูเขาไฟฟูจิ
นี่โอ้โหหมุนสรอบเลยนี่นี่
<laughs> ภูเขาไฟฟูจิ
เห็นไหมเห็นอ้ยู่แล้ว
ไม่ได เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปไกลๆแล้วเดี๋ยวจะมองเห็นยากขึ้น
อันนี้อีกที่หนึ่งไว้อีกที่หนึ่งนั่นน่ะข้างหลังเจดีย์สวยๆนั่น
อันนี้เจดีย์12 ราศีนะคะวัดถ้ำบารมีคือพิกัดง่ายๆคือวัดถ้ำบารมีนี่แหละค่ะแล้วขับตรงมาอีกกระติ๊ดเดียว
โอ้โหเนี่ย ก็ถึงบ้านหลังนี้เลย
ใช่วิ่งตรงๆมาก็ถึงเลย
เผื่อว่าใคร พาพ่อพาแม่มาทำบุญที่วัดนี้ช่วงสงกรานต์ก็ แวะมานิดนึงมาดู
มาสายมู
บ้านหลังนี้ได้นี่
ได้ค่ะ อันดับแรกเลยเข้ามา ประตูอะไรต่างๆนะคะเทแลมประตูขึ้นลงอะไรต่างๆนี่เรามีให้ครบนะคะ
มีให้พร้อมนะ
มาตามเข้ามาดีกว่า
แล้วก็นี่ขอแบ่งเป็นส่วนๆแล้วกันเนาะนี่เนาะ
ตรงนี้ของเรานะคะแบ่งเป็น3ช่วง
ครับผม
ไม่ใช่3ช่วงคือ3ส่วนกันแล้วกัน
สามส่วนแล้วกัน
ก็คือ ส่วนหน้าเราเรียกว่าลานอเนกประสงค์กันแล้วกันนะคะแต่จริงๆเนี่ยเขาถมเอาไว้สูงๆเนี่ยค่ะเพื่อเอาไว้
นี่
ปลูกสร้างร้านค้า หรือว่าจะปลูกสร้างบ้านในอนาคต
นี่ ได้เหมือนกัน
นะคะตรงนี้แต่ว่าบ้านเนี่ยมีให้แล้วอะค่ะคือ2หลังเลยทีเดียว
โอ้โหเป็นไง นี่
สวยๆเลยด้วยนะแต่จริงๆผมอยากบอกว่าเนี่ยคือเขาถมเอาไว้สูงสูงสูงจริงสูงจังเอ้า
สวยๆเลยเนาะ สูงกว่าถนนประมาณสัก30 เซนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีสวนอยู่ด้านหลังส่วนสวนด้านหลังเดี๋ยวพาไปดู
นี่พาดูเรื่อยๆนี่
นะคะ เนี่ย
ก่อนอื่นนี่เจอแรก
แล้วก็
ศาลา
ตรงจุดเนี้ยค่ะของเราอ่ะมีจุดนั่งพักอ่ะคือหน้าบ้านอ่ะเขาก็มีที่นั่งพักอยู่แล้วนะแต่ตรงนี้ค่ะศาลาเขาก็มีอีก
ครับผม โอ้โหเป็นไง
แล้วที่จอดรถก็มีให้อีก นี่คือ
สวยงาม
ศาลา
แล้วก็นี่แถมมีดาดฟ้าให้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนด้วย
เป็นไง
อ่ะ
นี่จะไปไหนก่อนจะพาคุณผู้ชมไปดูสวนก่อนแล้วจะไปดูบ้านก่อนดี
แต่ว่า เข้าไปเลยตามลำดับเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมงง
ตามลำดับเลย
หมุนให้ตั้งแต่หน้านี่แล้ว
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวงงก็ไปใหญ่
หน้าบ้านแล้วนะ
โอเค
โอเคค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยจริงๆอะจุดจอดรถอะค่ะมันได้ทั้งหมดเลยนะเพราะเขาเทหินคลุกนะคะแล้วก็พวกหินนะคะลงหินก้อนใหญ่ไว้กันเขาเรียกกันทรุดอย่างดีเลย
กันทรุดแล้วก็มีหินเกล็ดข้างบนนิดนึง
ใช่มีให้หมดเลยนะคะ
นี่ เพื่อนบ้านมีอะไรมีเนาะ
มีหมดนี่อ๋อเพื่อนบ้านมีอยู่แล้ว ใช่ค่ะนี่ทางเข้ามานี่ค่ะจอดรถนะคะแล้วก็เป็นเทเรส ขึ้นไปด้านบน
ไปดาดฟ้า ขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยก็ได้จะได้อวด
ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลยนะโอเคขึ้นเลยขึ้นเลย
ภูเขาสวยๆมา
นี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านบน
นี่ค่ะบันได นี้ก็แข็งแรงนะจะบอกให้นะคะมาได้เลยนะคะแล้วก็มีกันตกให้ด้วยนะ เผื่อใครมาดริ้ง ข้างบนนะคะมีกันตกเลยค่ะไม่ต้องกลัวเมากลิ้ง
มา โอ้โหเป็นไงด้านบน
<laughs> ด้านบนนี่นะคะ
วิวเขาที่สวยเลย
มีวิวภูเขา
โอ้โหเป็นไง
นี่นะเห็นไหม โดยรอบเลยนะคะนี่ที่เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงอะค่ะนี่เลย
โอ้โห เป็นไง
จุดเนี้ยถ้าเกิดว่าเราขึ้นมานะคะเราเอาเก้าอี้มาตั้งอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นๆนะคะเนี่ย
นี่ เหมาะเลยเนาะบรรยากาศดี
บรรยากาศดี
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองกว่านิด
ลมเริ่มพัดมานี่ดูต้นไม้เป็นนี่หลักฐานมี
<laughs> คือวันนี้ฝนนะทำท่าเหมือนจะตกด้วยนะ อากาศก็จะอบอ้าวนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
งั้นเดี๋ยวเราลงก่อน
ได้ครับผม
เพื่อตากล้องจะเป็นลม <laughs> แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะในส่วนนั้นต้องบอกว่าเนี่ยตรงส่วนเนี้ยกว้าง
มา กว้างอยู่มาสัก2 เมตร 3เมตรได้เลยก็จะมีที่นั่งมาให้
แล้วตรงเนี้ย ใช่ที่นั่งให้แล้วตรงเนี้ยค่ะสามารถที่จะเอาโต๊ะสมมุติว่าเราจะกินข้าวหรือทำอะไรตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยโอ้โห
ก็ได้เลย วางตรงนี้ก็ได้นะคะเป็นโต๊ะพับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้
พื้นที่มันกว้างแล้วมันทำได้หลากหลายเนาะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราพาเข้าข้างใน บ้านหลังแรกนะคะหลังนี้1ห้องนอน1ห้องน้ำบึ้มบึ้ม
โอ้โห บึ้มบึ้มแต่เป็นห้องใหญ่ๆเลยนะ
แต่ก่อนจะบึ้ม ดูนี่ซะก่อนเขาให้ความสำคัญนะคะกับพวกเหล็กดัดมุ้งลวด
มีหมดมีให้ครบ
ใช่ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำเอาไว้เนี่ยค่ะสำหรับตอบโจทย์ของการเปิดแอร์ในห้องนี้
ห้องแอร์ด้วย
แล้วก็จะมีม่าน
อันนี้พูดถึงแอร์แล้วพี่ขวัญผมถามเพิ่มเติมนอกจากแอร์ก็แถมอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะที่เนี้ยค่ะมีทั้งกล้องวงจรปิด
โอ้โห
ประมาณ7ตัวนะคือรอบไปเลยอะค่ะใช่ก็คือแล้วก็มีพัดลมจะเป็นของห้องนู้น
น่ะ รอบบ้านเลยนะ
พวกปั๊มน้ำมีให้แทงน้ำ
แทงน้ำมีให้หมดโอ้โห
แทงสำรองน้ำมีให้อยู่แล้ว
คือของแถมก็มีให้ระดับหนึ่งแล้วแหละ
ใช่ที่นี่ถือว่าให้หมดเลยนะ
นี่ ให้หมดเลยนะ
สำหรับคนที่มาอยู่เขาเรียกมาเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยถือว่าได้เลยนะ
ได้เลย
เนี่ยค่ะมีเดี๋ยวพาดูห้องน้ำด้วย
นี่นะ
มา ห้องน้ำนี่บอกได้เลยว่าใหญ่มากแล้วสำหรับพื้นที่ใช้สอยของห้องน้ำนี่นะคะก็รับกันไปจุกๆเลยนะคะ8 ตารางเมตรเลย
โอ้โหใหญ่ๆโตๆนี่
ใหญ่บึ้ม ตั้งเครื่องซักผ้าได้เครื่องอบผ้าได้ทำอะไรอยู่ในนี้ทำได้หมดเลยนะคะห้องใหญ่มาก
โอ้โห เป็นไงกล้อง ใหญ่มากๆนี่โอ้โหนี่
แต่ตอนนี้ คือเขาทำแบบ เขาเรียกอะไรที่เราเห็นก็คือแบบสบายๆนะคะ
สบายง่ายๆเรียบง่าย
อาบน้ำจุดหนึ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยอีกจุดหนึ่ง
นี่เรียบง่ายนะโอ้โหเป็นไง
เอา นะคะแต่จริงๆเราอะห้องเนี้ยมีความใหญ่เนี่ยออกแบบใหม่ได้เลย
ได้เลยได้เคยมีกั้นชงกั้นฉากอะไรทำได้
ก็โดยรวมของบ้านหลังนี้นะคะก็ประมาณ104 ตาราง เมตร
รวมตรงที่เป็นที่จอดรถด้วยเนาะ
ระเบียงมารวมระเบียงพวกนี้ด้วยนะคะอ่ะ
ระเบียงด้วยที่จอดรถด้วย นี่ไป
อันนี้คือบ้านหลังสีเขียว
เดี๋ยวไป
มีแอร์ให้เรียบร้อย
ดูสีชมพูกันต่อดีกว่า
มา ปะเดี๋ยวเราดูไปถ้างั้นเดี๋ยวลงมาทางนี้ค่ะคือตรงเนี้ยเขาสามารถขึ้นลงได้หลายทางมากเลยนะคะ
นี่ นี่เห็นเลย
นะ แล้วก็ออกมาตรงจุดนี้นะคะเขาก็เทปูนนะคะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ฝนตกไม่ต้องกลัวแฉะ
ใช่เลยค่ะทุกจุดเนี่ยคือเขาทำเอาไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะและแถมยังมีแม่บ้านเนี่ยคอยดูแลไว้ตลอดเลยนะคะ
นี่ โอ้โหนี่มีเครื่องเล่นด้วยนะเผื่อใครไม่รู้มีหลาน นี่เห็นเลย
นะนี่เลย จุดนี้จุดนี้
นี่
บ้านอื่นไม่มีมีบ้านนี้มีที่เดียว
ขายมาเพื่อเจอบ้านนี้เลย
มาทีไรต้องแอบเล่นทุกที
นี่
<laughs> จุดนี้นะคะเป็นที่เล่น ของเด็กเล่นหรือว่าผู้ใหญ่จะเล่นด้วยก็ได้
ก็ได้ ตรงนี้ก็จะมีจุดเชื่อมแล้วกันเนาะ
จุดเชื่อมระหว่างบ้านสองหลังนะคะ
เผื่อใครชอบปาร์ตี้หมูกระทะตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้
ไอ้ต้นนี้เขาให้ไหมนี่
ให้หมดเลย
ให้ด้วยเนาะโอ้โห ให้หมดเลย
ตามที่เห็นเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงได้ไหม
อะไร
ข้างหลังเนี่ย
ด้านหลังลืมของสำคัญที่เราบอกว่ามี ถังสำรองน้ำมีปั๊มน้ำมีอะไรนะคะก็คือจุดนี้เลย
นี่ตรงนี้เลยเนาะ
นะคะมีประตู service นู่นนี่นั่นนะคะล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลย
พร้อมเลย อันนี้ให้ดูไหนก็มาข้างหลังเลยเห็นข้างหลังไหม
เนี่ยเห็นไหมเขาทำไว้เรียบร้อยมากเลยนะปลูกพืชผักสวนครัวไว้โดยรอบ
นี่ก็มีแนวรั้วมีอะไรให้ครบ
เนี่ยเขาชอบตรงที่เขาเทตรงเนี้ย
โอ้โหนี่
ทำไว้ให้โดยรอบเลย
ดู ข้างหลังผมนี่เบอร์เริ่มเลยนี่
เห็นกล้องวงจรปิดใช่ไหม
นี่
ที่เนี่ยค่ะโดยรวมเนี่ยค่ะ 7-8 ตัว
โอ้โห ตรงนี้นี่แต่เผื่อใครจะทำที่ซักพงซักผ้าก็ได้เนาะ
คือจริงๆแล้วว่าค่ะการที่เขาออกแบบไว้เนี่ยเขาเทปูนไว้เนี่ยรองรับการที่ว่าเราจะมาต่อเติมเพิ่มได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเขามาไปสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศของเขาเขาก็เลยทำมาเท่าที่เขาใช้สอย
แล้ว
นะคะ
เอาไป
มา
แต่ไปดูบ้านหลังนี้ต่อ
ทางนี้เดี๋ยวเราไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตลอดทางที่เนี่ย จุดนั่งพักของเขาเนี่ยค่ะคือเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหคือนั่งทุกที่ว่างั้นเถอะ
เนี่ย ใช่เนี่ยอะ แต่ว่าอันนี้ของเขาพอเป็นบ้านพักตากอากาศเขาก็ทำครัวไว้ด้านนอก
อะไรก็เป็น อ๋อ
พวกครัวพวกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะพวกซิงค์เนี่ยอย่างเราทำปิ้งย่างทำอะไรต่างๆเนี่ยล้างถ้วยล้างชามล้างที่นี่
ก็ตรงนี้เลย โอ้โหดีไปหมดเลยนะ
แต่แต่ละหลังเขาก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำนะมา สำหรับอันนี้มาเดี๋ยวเราพามาดู
นี่
ตึ๊บ สำหรับห้องนี้เป็นห้องที่ใช้พัดลมนะคะแต่ว่าใครจะมาติดเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับผม อ่า
เราก็รอไว้ให้แล้ว
นี่เขาเดินไฟเดินอะไรใช่ไหมข้างหลังก็จะเป็นส่วนของเรา
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูสวนด้วย
โอ้โหสวยงาม
เนี่ยนะคะก็คือร่มรื่นแหละ
ห้องนี้ความกว้างมันอยู่เท่าไหร่ครับพี่ขวัญ
ความกว้างเนี่ยมันประมาณ6 เมตรคูณสัก3 เมตร
ประมาณเนาะ6 คูณ 3 เมตรโดยประมาณนะ
จ้า
ถ้าใครอยากรู้จริงๆมันมาดูเอาตลับเมตรมาด้วยมาดึง
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้อันนี้เรากะได้ตานะคะอันนี้
ด้วยตาเปล่า แล้วห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำมาเดี๋ยวพาดูเลย
อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนอก
นี่
อ๋อนี่ไป
นะคะห้องน้ำนี่ก็คือเป็นห้องน้ำที่ว่าสมมุติว่าเรามาปาร์ตี้กัน
ครับผม
ตรงห้องนี้ก็สามารถเข้ากันได้หมดเลยนะคะเป็นห้องรวม
ได้หมดเลยเพราะมันอยู่ด้านนอกเนาะนี่
ใช่แต่ว่ากว้างอีกเหมือนกัน
กว้างเหมือนเดิมนี่
ใช่
2 คูณ 3 เมตรโดยประมาณตาเปล่านะ
<laughs> น่าจะใช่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 
คร่าวๆ คร่าวๆนะ
ประมาณนั้นจ้ะ
นี่
ก็กว้างอีกเหมือนเดิมแล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้นะคะทำความสะอาดง่าย
กว้างๆเลยนี่ เสร็จสับ ชอบจังเลยนะ
ดีตรงที่ว่าเนี่ยจุดนั่งพักเอ่ยอะไรเอ่ยของเขาเนี่ย
มีที่นั่งคือเขามีที่นั่ง ทุกจุดของบ้านเลยนี่
ใช่สบายสบาย
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะบอกไว้ก่อน
บอกได้เลยค่ะถ้าเกิดคุณมาสร้างเองราคานี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แน่นอนค่ะรับประกันเลย
ไม่ใช่บ้านนอกดาวน์นะคะทุกอย่างนี่คือสร้างเป็นบ้านสร้างขึ้น
บ้านสร้างเลย ขออีกทีนะเท่าไหร่นะ1 ไร่ 1 งานเนาะ
2,200,000 บาท
โอ้โหเป็นไง
เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ
ติดถนนใหญ่
ราคานี้ โอนฟรีด้วยนะคะ
เป็นไง นี่ไม่ใช่ราคาคุยนี่ราคาจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูสวนด้วยคุณจะได้รู้ว่ามันครบจริง
นี่อ่ะให้พี่ฝันเขาใส่รองเท้านิดนึงนะ
ๆโอเค <laughs> ได้
ใส่รองเท้านิดนึง
มาขอบมา เนี่ยค่ะตรงจุดนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีเด็กๆเนี่ยโอ้โหมีจุดให้เด็กๆเล่นละเราก็ไปทำกับข้าวเนาะเด็กๆก็นั่งเล่นกันเนี่ยค่ะ
อ่ะ เหมาะเด็กๆชอบ นี่ก่อเข้าไปแล้วก็เจอต้นแรกเลย
จุดแรกนะคะพวกส้มโอ
สำอ
อันนี้ละม
ละมุดุ
ด ขนุน
นี่
มะพร้าวอันนี้เป็นเบสิกคือ
มี เบสิก
กล้วย
กล้วย
มีกล้วยนี่คือก็อิ่มแล้ว
แต่กล้วยเขางามงามมาเขียวปิดเลย
เดี๋ยวพาเดินเข้าไป ใช่ที่นี่ดินดี
ดินดีน้ำดีแน่นอน โอ้โหเป็นไง
<laughs> คนดูแลเขาดี <laughs> จริงๆแล้วคนดูแลเขาดี
นี่ต้องเครดิตเขาหน่อย ไอ้
เนี่ยค่ะ
ต้นนี้หาต้นอะไร
ต้นฝรั่งแต่ทีนี้คือเขาเน้นปลูกกล้วยเป็นหลักใช่ไหมคะปลูกกล้วยแล้วทีนี้ของที่แซมเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะชะลูดนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบ
ฝรั่งเนาะนี่ ครับผม
นะคะก็ตัดกล้วยออกเป็นบางจุดซะ
ได้เลยนี่
กล้วยของเขาก็มีหลายสายพันธุ์นะปรึ๊บเนี่ยค่ะพวกกล้วยไข่กล้วยน้ำ
นี่
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรพวกเนี้ย
มีหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวไหนก็มาข้างหลังแล้วเดี๋ยวพาไปดูเขตข้างหลังนิดนึง
มา แปลงนี้เราจะล้อมรั้วเอาไว้เป็นด้วยรั้วคาวบอย นะคะของเราก็จะมีการปรับถมเอาไว้ด้วยนะคะของเราจะสูงกว่าคน
โอ้เห็นเพื่อนบ้านนะ
จะสูงกว่าเพื่อนบ้านหน่อยหนึ่ง
วันนี้ของเพื่อนบ้านก็ปลูกต้นอะไรพี่ขวัญเหลืองๆนะ
อันนั้นน่ะเดี๋ยวก่อนนะคะต้องบอกก่อนว่าแปลงเนี้ยด้านหลังของเขาอะค่ะเขาซื้อรวบเลยทั้งประมาณ19ไร่เลย
โอ้
เขาว่าเขาจะทำรีสอร์ท
อ่า
โดยที่ว่าซื้อด้านหน้าค่ะเชื่อมไปประมาณ 5-6 ไร่
อ่า
แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นด้วย
เอ้ยคือเหลืองนี่คือของเขาด้วย
ใช่
โอ้โหพื้นบ้านเรายิ่งใหญ่นะ
นะคะที่เห็นต้นไอ้นี่ของเขาอะค่ะ
อ๋อแนวต้นสนนี่คือของเขาเลย
ใช่ของเขาหมดเลย
โอ้โหพื้นบ้านเรายิ่งใหญ่นะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเหงานะ
<laughs> โอ้ยก็ง่ายก็คือว่า
เออแต่ยังไม่บอกเลยต้นอะไรเหลืองๆเนี่ย
อะไรอ๋อทองอุไร
อาทองอุไรโอ้ แหม่
<laughs> ลืมมาเลย
พอบอกเพื่อนบ้านมีที่19ไร่เนี่ยโอ้โห
<laughs> ใช่
อ่า
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วสวนอันเนี้ยค่ะเขาเน้นว่าเป็นกล้วยเพราะว่ากล้วยดูแลง่ายนะคะกล้วยมะม่วง
เอาต่อเลยต่อเลย อ่า
อะไรพวกนี้ขนุนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อย่างอื่นนะคะก็ให้มาเพิ่มเติมที่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกมะนาวอะไรเงี้ยเขาก็ปลูกไว้ด้วยนะ
เพิ่มเติมได้เนาะ อะไรที่แบบชาวบ้านเขาปลูกทั่วไปอะที่นี่ก็มีให้หมดแล้วนะ
ใช่
อ่านอกจากว่าใครอยากได้อะไรแปลกๆเนี่ยต้องมาหาลุงเอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินออกมาด้านหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกัน
นี่ นี่ โอเค
ป่ะ แล้วก็เนี่ยตรงจุดที่ยืนเนี่ยค่ะจะสามารถมองเห็นบ้านหลังเนี้ยทั้งครอบคลุมทั้งหมดเลย
เห็นพื้นที่ทั้งแปลงเลยว่างั้นเถอะ
คือเห็นบ้านตรงนี้นะคะที่เราบอกก็คือหลังเขียวหลังชมพูนะคะมีได้บ้านสองหลังเลย
อ่า ครับผม
นะคะแล้วก็มองไปตรงนู้น
ด้านหน้านั่นน่ะนั่นนะ
ลานอเนกประสงค์เนี่ยบอกว่าพิเศษจริงๆนะ
อ่า
คือถมเอาไว้เนี่ยถ้า เรามองอย่างเงี้ยคือสูงกว่าถนนอีกนะ
สูงกว่าถนนมา30 เซนนะอ่ะ
ปริมาณการถมนี่บอกได้เลยว่าใช้ดินมหาศาล
เพราะที่สังเกตเนี่ยดินเดิมมันคือตรงที่บ้านนี้
ใช่พวกเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะก็คือใครที่ซื้อนะคุ้มแรกเลยนะ
อ่า อ่า
ได้เนื้อที่1 ไร่ 1 งานเนี่ยเป็นโฉนดอีกด้วยเนี่ยได้บ้านสองหลังได้ดินที่ถมแล้วพร้อมปลูก
ร้านค้าทำอะไรได้เลยครบเลย
มันพูดไม่ออกเลย
อ่านี่โอ้โห
<laughs> อยากให้เข้ามาดู
อยากเข้ามาดูเลยเชิญชวนเลย
ใช่
ยิ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยเหมาะเจาะเลยนะ เผื่อใครอยากไปเที่ยวไอ้ตรงอะไรนะ
มันมีคาเฟ่ดังๆตัวนี้นะ
อ่า
ในเขตเนี้ยค่ะถ้าวิ่งมาเนี่ยมันจะมีคาเฟ่ G&G
เปิดใหม่มาๆเลย
ผ่านมาอีกหน่อยก็โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม
อ่า
บอกได้เลยว่าในเขตนี้จริงๆอะค่ะมันเป็นทางผ่านหลักสำคัญเหมือนกันนะคะของคนที่แบบวิ่งลัดไปสวนผึ้งด้วย
ก็คือใช้เส้นนี้กันเลย
หรือว่าสายนักปฏิบัติหลวงพ่อสงบ
อ่า
น่าจะผ่านแน่เส้นเนี้ย
โอ้โหเป็นไงเผื่อใครมาพาพ่อพาแม่ช่วงสงกรานต์พามาทำบุญก็อยากให้ลองแวะมาดูบ้านหลังนี้นะ
ใช่ ใช่เผื่อบางคนอยากอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็เนี่ยสงบร่มเย็น
มอง ใครสนใจก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้
ใช่ค่ะ
ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นมาให้เหมือนเดิม
ใช่ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าดูขอล่วงหน้าอย่างน้อย1 วันนะ
นี่เลยเผื่อจะให้แม่บ้านเขามาเปิดประตูไว้ให้
ใช่ค่ะ
ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่เลย
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่อีกเช่นเดิมค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
บ๊ายับายค่ะ
บบ๊ายบายครับเล่นน้ำให้มีความสุขนะครับ
ค่ะ